ีแล้วที่เขาลอก,กับละครเรื่องนี้แล้วรว,วมไอซีรี์เรื่องนี้รวมถึงที่เขาลอกผลงาน,น,นการแสดงคู่เราประทับใจแค่ไหนคะพอแบบวันนี้มันจะจบแล้วอโอ้โหสำหรับผมแบบประทับใจแบบมากๆฮนะจริงๆมันมีหลายโปรเซสมากที่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทํามันมีหลายเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมันมีทุกงานมันมีปัญหาที่แตกต่างกันเนาะ่าจะเกิดมาเป็นค่าฟ้าหรือฟอร์มทีมขนาดนี้ได้ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับผม ก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกตื่นตันใจว่าที่มันจะจบแล้วเนี่ยเพราะว่าเราลงทุนลงแรงกันมาเยอะแบบมากๆครับผมโดยเฉพาะพวกแบบพี่ๆเบื้องหลังโปรดักชั่นพี่ออฟพี่ออฟพี่เด่นภุมกับทุกคนนะครับผมทีมเบื้องหลังคือทํางานหนักมากผมแบบได้มีโอกาสคุยกับหลายทีมากแล้วคุยกับช่างไฟด้วยทุกคนบอกว่าผลงานชิ้นนี้ยากที่แบบคนคนไทยจะทำอะที่แบบว่าใส่สุดใส่เต็มขนาดนี้ครับผมก็ต้อนนักแสดง มาหน้าไหลตามมารวมตัวกันได้ก็คือสุดยอดมากๆครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็อยากให้มันเป็นซอฟต์แวร์ของเมืองไทยแล้วก็ทุกคนติดตามมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับอืมว่าแฟนเขก็เข้าเา้ารองกับเรามาตลอดใช่ประทับใจมากมากๆเลยครับเพราะว่าก็คือเป็นโปรเจกที่ใหญ่มากๆแล้วก็เราก็อยู่กับ ข้ามฟ้ามานานนานพอสมควรแล้วปรับอะไรผ่านอะไรผ่านการปรับนู่นปรับนี่มาเยอะมากๆแล้วก็ผมใช่ภูมิใจภูมิใจที่เราทําออกมาสําเร็จแล้วออกมาดีมากๆเลยครับเรารู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่คือผลงานเวลาเราทําออกไปมันก็จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยสําหรับผมเพรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันมาก,มากๆแล้วก็ พอเห็นกระแสตำหรับที่ทุกคนชอบอย่างเงี้ยก็ดีใจดีใจมากเลยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอย่างเงี้ยเราจะได้มีโอกาสที่ได้เล่นได้ร่วมโปรเจกต์ที่มันยิ่งใหญ่มากขนาดนี้อีกหรือเปล่า <c oughs> ก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยครับที่ทำให้เกิดซีรีส์เรื่องนี้ซึ่ง,งเพราะก่อนที่ครจะมาถึงเนี้ยเจอเยอะมากบ <c oughs> ้าับเรื่องนี้คือแบบเยอะมากประสาสต์เยอะมากเหมือนกัน ประมาณหนึ่งดีกว่าเราเพราะเราแบบอยู่ในฐานะนักแสดงเนาะแต่เราก็ดูบางหลังมาบ้างมันเป็นเรื่องปกติในการทํางานนยครับยิ่งทําฟอร์มยักษ์มันก็ต้องมีการคุยกันหรือว่าลงโปรเซสอะไรแบบความเห็นตรงกรันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวบทเองหรือนารแสดงหรือการฝึกฝนของตัวเราเองเงี้ยครับผมอืมมันมีช่วงขอเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเออเราต้องรอเราต้องรอมันจะมีไหมมันจะยังไงอะไรในช่วงแรกอืมสมาผมมีช่วงแรก ที่ยังไม่เริ่ม Q1 ใช่ครับผมแล้วก็พอเริ่ม Q1 มาคือเราตัดสินใจทุกอย่างเราจะทำเต็มที่แล้วก็ฉะนั้นผมว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไระครับชของผมไม่ไม่ได้ท้อหรอกคยกว่ากังวลมากกว่าไปทาง,ก,งานะากังวลว่าจะเล่นได้ไหมนะเพราะว่ากังวลว่าจะเล่นได้ไหมเพราะว่าเป็นคณินมันไม่ง่ายเลยครับมัน เขาแบบคือเขามีอะไรหลายอย่างที่นูนิวท้าทายนูนิวมากๆเลยครับก็แค่กังวลเฉยๆแต่ว่าท้อไหมไม่ท้อแต่พอเป็นซีนนุ่นิวเราต้องแบกรับเหมือนกันนะความคาดหวังแฟนๆก็สูงว่าโอ๊ยซีรีส์ซีรีส์ต้องแรกหลดดังมากพอเรื่องสองคนเรื่องท้องข้าวหวัอโอ๊ยมันจะเท่าไหมมันจะยังไงอะไรเงี้ยก็ใช่ครับจริงๆแต่ผมมารู้สึกว่าการที่ เล่นซีรีส์เรื่องที่สองเนี่ยจริงถ้าพูดตามความจริงเลยมันก็มันก็ยากนะถ้าจะให้สมมติว่ามันแบบมันบูมแบบมากๆเหมือนอย่างเ,าเรื่องแรกอย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นเป็นทุกที่แหละอาจจะไม่ใช่แค่หนูกระเฮียแต่ผมแค่รู้สึกว่าแค่เราตั้งใจทำออกมาให้ดีแล้วอะ่ะแล้วก็แฟนๆที่เราที่รอดูแล้วประทับใจดูแล้วพอใจแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วอืม,อม าทาั้งเงททั้งกระแสต่ตางๆมันก็ดีมากใช่ครับผมก็จริงๆสำหรับผมก็ได้คิดอะไรแบบมากมายเขารู้สึกว่าเรารับหน้าที่ตรงนี้เราก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองแล้วก็ทําให้มันออกมาให้ดีที่สุดในฉบับเราเนี่ยมันก็จะมีคนชอบไม่ชอบบ้างมันเป็นเรื่องปกติงเงี้ยครับผมแต่ก็ตั้งแต่คิวหนึ่งถึงคิวสิบสามแล้ววันนี้คิวสิบสี่อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่คิวสตอนตอนเอออพีหนึ่งถึงแบบสิบสามมาก็รู้สึกว่าฟีดแบ็มัน มันดีเกินคาดมากก็มีในหลแอปในทิกต o k ก็มีคนดูมีตัวแฟนมากขึ้นแล้วก็งานวันนี้ก็เราเห็นแฟนคลับแบบมากหน้าไหลตาม,มากขึ้นคนใหม่มากขึ้นที่สําคัญคือเขาเก่งมากเลยนะแฟนคลับทุกคนที่ช่วยปันเทนแล้วก็แบบว่าแชร์เอ็กซ์หรือว่าแบบแชร์ทุกโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่น่ารักมากไม่ว่าจะเป็นคลิปด้วยโปรเจกต์ต่างๆที่แบบทําให้โปรเจกต์ใหญ่ b t s หรือว่าอะไรต่างๆที่ทําให้เรา ถ้าวฟ้าได้เห็นอะไรเงี้ยเราคืรู้สึกแบบดีใจมากๆที่เขาแบบว่าตั้งใจทําให้เราแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นซีรีส์เรื่องนี้ครับผมมือถือจำได้ไหมตอนนี้ EP แรกเราบอกว่าถ้าทำดิถึงเท่า,าไหร่นะสองล้านหรือสามล้านนะจำได้ไหมว่าสี่ล้านนะตอนนั้นอะสองสองแต่ตอนนี้มันไปไกลแล้วนะ <c oughs> อืมก <c oughs> ็งไงอ่ะยังไงดีอ่ะอยางตแรกทีตอนนั้นเออเราท้าทายบางคนบาง EP ก็ทะลุไปไกลมากๆเลยแล้วยังไงดีอ่ะย่ะ E Ps, อีพีอ๋ออีพ e ีสุดท้ายก็ยนี่น,น,น,นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย<อ>ที่เราจะได้ปั่นแฮชแท็กของอข้ามฟาคิงเธอแล้วเพราะว่านี่เป็นตอนจบแล้วนะครถ้าไม่ปั่นวันนี้ก็ไม่ได้ปั่นอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรวมพลังให้ได้<อ>มากที่สุดให้ได้บึ้มที่สุดเลยเท่าไหร่เท่าไหร่หรอ มันเคยไปถึง4ี่ห้าล้านอะนะมันก็เออไปถึงห้าก็มากกว่าห้ามากกว่าห้าก็ดีนะมากกว่าห้าก็ได้แต่ว่าเออเท่าไหร่ดีล่ะมากกว่าห้าก็พอใจแล้วครับอาจจะไม่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะกดดูเป็นการกดดันทุกคนแต่จริงๆแค่ทุกคนแบบมาช่วยก็พอแล้วอก็เผื่อแบบว่าถ้ามากกว่าห้าจะมีความผัอะไรพิเศษพิเศษนิดหนึ่ง ยังไม่ได้คิดเลยตอนนี้ก็คิดถึงโซ่แล้วเดี๋ยวว่าการเดี๋ยวว่าการถ้าถึงก็มีพิเศษให้แน่แหละเนาะจะทำคอมเมนต์อะไรให้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยพอจะได้แมสคอมเมนต์แบบก็ได้ครับอาจจะเป็นเราคิดดูก่อนแต่ว่าก็อาจจะมีรางวัลให้ก็ได้ค่ะก่อนมาเรียนรางวัลมากของขวัญก่อนเลยของขวัญอ๋อนี่เราแต่งอ๋อเออรางวัลมันยังไม่นี่ของขวัญเราได้แล้ว ครับดีเหมือนเดิมเลยครับสวยชอบเหมือนเดิมเลยเออชอบของขวนออชอบของขวนชอบของขวานครับอ,อ่ะม่ดีทำไมถรขึของขวน่นจริงจริงโอ้จริงหนุก,การคิดของขวนให้หนุ่มยากมากแล้วหนุเป็นคนชอบใส่แบบแ c c e s s o r i e s อะไรเงี้ยเราก็ซื้อคู่แหวนแหละเอาจริงแล้วมันคือแบบมันแบบ ใส่ลิงกันได้อเลยเงี้ยเออก็เ,ออเป็นแหวนแล้วกันแสดงว่าแสดงว่าเออมื่อกี้เนี่บอกว่าอะไรนะแสดงเขาเ,เป็นแหวนแล้วกันเหรอเป็นสร้อยแล้วกันอ๋อ,อคือเขาจะบอกว่าสแสดงเอาไอ้บอดทำไมเนี่ยแล้วม <c oughs> ีใครรู้เลยเขาจะบอกว่าสแสดงว่าไม่ใช่แหวนวอ,อ๋อรู้อ้าวทำไจริงๆอ่ะเขาจะหลุดอบหนูจะหลอกคนดูอีกทีล่าเดี๋ยวก็รู้สักวันงงแล้ว น้อยยืมแต่ว่าเล่าฝักไม่ได้ก็รู้แล้วแหละน้องคืออะไรก็เปลี่ยนให้เราขึ้นมาไม่เอาอันนี้แหละเปลี่ยนได้แต่ขออันที่มันแพงกว่านี้โอเล่นพี่พี่ต้องฟุตปินรอซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้บ้านเขาเนี่ยโอ้ยไป่เล่นเลยครับเป็นไงคะครับอ๋อแหวก็ได้ ทำไก็เคยได้นะอ่ะสร้อยมาละอ่ะสร้อยอีสร้อยก็เคยได้แล้วแต่นี้เป็นสร้อยอีกแบบหนึ่งครับจริงๆก็ก็บอกเฮียว่าจริงๆไม่ต้องให้ก็ได้แล้วก็ถึงให้นะก็ประหยัดเงินกันบ้างก็ได้แล้วซึ่งครั้งนี้เขาก็ประหยัดประหยัดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเป็นประหยัดขึ้นจริงไประหยัดแต่ก็มันก็ยังมีราคาอยู่ดีแล้วก็เดี๋ยวคนี่ แต่ลงจากราคาเดิมมาเยอะอยู่ครับมีคำถามด้วยอยากซื้อมาเท่าไหร่อ่ะไอ้แผนอะไรเงี้ยก็แพงอยู่ดีครับก็คือเป็นคำถามติดตัวอยู่เวลาที่แบบว่าเวลาอยากซื้ออะไรให้คนอื่แล้วเพื่ว่าไม่ได้อยากให้เคนซื้อใช่ไม่ไม่ได้อยากให้แบบใช้เงินกับเขาเป็นคนเขาเป็นคนบอกว่าซื้อให้ ซืออะไรให้ในราคานี้เขาจะซื้อในเรทราคานั้นให้ครับเขาไม่อยากเสียตังคืนกลับไงอ๋อจะบอกว่าหนูโมกหรอไม่เหรอเดียวี่แซวเล่นแต่มันมันจะเป็นแต่ก็เป็นจริงค่ะให้มาเท่าไหร่ก็ต้องให้กลับเท่านั้นหรือมากกว่าฮะาฮ่นไ่งั่นเ้ีเยี๋ยวฮฮียฮ่นฮ่าฮ่า่น้่า้องเทา่ากันนอาจากของขวัญาี่าฮาฮ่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 ่าฮ่่าาว่ แต่จำได้วันตอนนั้นมันเลยเที่ยงคืนแล้วผมอาบน้ําอยู่แล้วผมก็เลือกเพลง Happy b i r t h day แบบแบล็กเก้แล้วก็ร้องไปด้วยกับใน you t บเนี่ยนะจริงอันนี้ยังไม่เคยอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่รู้แล้วก็เปิดให้หนูฟังแล้วโอ้เฮียเปลี่ยนเพลงทำไมจังหวัดอะไรเนี่ยแล้วเราก็ร้องไม่หยุดนี่ต้องให้หนูเล่าตอนนั้นตอนนั้นอยู่ที่เอออยู่ที่เกาหลีค่ะไปทํางานอยู่ัแรกแล้วก็วันนั้นคืนวันที่24ปุ๊บพอแล้วหลังเที่ยงคืนน่ะ คือตอนนั้นเฮียอาบน้นําอยู่ผมก็นั่งทํานู่นทํานี่นั่งแบบฟังเพลงซ้อมเพลงแล้วอยู่ดีเฮียก็พุ่งออจากห้องน้ำแล้วก็เปิดเพลง Happy birthday to you Happy birthday แต่ถือโทรศัพท์มาเปิดเพลงนะว่าแล้วก็พุ่งเข้ามาใส่เลยแล้วก็มา Happy birthday <c oughs> to you อย่างเงี้ยอยู่เกิดนะทีนี้พอผมมานอนอยู่ <c oughs> นอนแล้ว <c oughs> <anden> แล้วก็แบบ โอ้ยช่วยเลอกเพลงดีโอ้ยชั้นคนอื่นคนมันใช้ไปเยอะแล้วไงมันก็เปลี่ยนจังหวะบ้างมาแบบโจมาโจมากเลยไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ฟิล์มนไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่มันขึ้นมาแรกเห็นยอดเยอะดีก็กดก็ไม่คิดจะไปเลยไม่หาเลยก็โจอะไรเงี้ยไม่อะไรยไม่หาเลยอันไหนขึ้นมาก็อันนั้นแหละจังหวะเพลงที่ว่านะทำไมต้องเล็นจังหวะตอนที่ถามนะ เราออกมาก็อที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วมันก็เวลาไหนก็ได้ก็หลงโอ้โหเต้องรอหลังเที่ยงคืนอาบข้ามคืนบใช่มคันออกมาตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วเออประมาณเที่ยงคืนขึ้นเพิ่งเสร็จจากในห้องน้ำตอนเกือบตีหนึ่งแล้วก็เลยต้องออกมาแฮปตอนนั้นก็เป็นคนแรกที่แฮปเลยจริงๆมีหลายคนแล้วแต่หนูซ้อมเพลงอยู่จริงไม่มี นห<อ>่าต้องยากเลยครับอ่าก็เป็นเป็นปีที่ดีใช่ไหมคะที่แ้ีเป,ปเป็นปีที่ดีครับดีดีมากเลยก็มีหลายอย่างเป็นปีที่ได้ทําอะไรเยอะแยะไ,ไปหมดเลยครับแล้วก็หลังจากนี้ก็มีอีกหลายอย่างที่ต้องทําเลยมีโปรเจกต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกหลายอย่างเหมือนกันอือก็รอติดครับอ่โปรเจกต์คู่จะได้เห็นอีกไหมว่อะไรยังไงวันนี้วันนี้จะได้ฟังเสียงคู่วันนี้เดี๋ยวเขาก็เห็นแล้วจะได้ฟังเสียงคู่เออ อะแล้วถ้าหลังจากนี้ละหลังหลังจากนี้เรามีคอนเสิร์ตคู่ใช่เดือนตุลาครับปลายเดือนตุลาอีกไม่นานแล้วอีกสองเดือนสองเดือนกว่าเท่านั้นเองเธอจริงใช่เชียร์แล้วเนี่ยเอย่าเพิ่งที่รอรอดูใกล้ใกล้ใกล้ใอีกทีนึงใช่ครับรอดูเลยเป็นคอนเสิร์ตที่เลิศแน่นอน โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคคุณ่ะเขาไปเดบิวต์เกาหลีแล้วคนนี้เขาไม่เพลงฟรไทยนะไม่หนูไปทุกที่อ่ะดูดูคนที่ไหนไปญี่ปุ่นหนไปเกาหลีหนูไปเดี๋ยวหนูก็ไปอีก